กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องธงอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ฝนตกเนาะพ่อแม่พี่น้องตกแฮงโอ้ ตอนนี้ก็ทางอ้ายพามีเพิ่นก็มาส้นฝนอยู่ สายบุญนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องพู้ทางน้องลาตีน้องแหล่มันก็อยู่พุ่นแหละพ่อแม่พี่น้อง พากันนั่งลิ้นอยู่พุ่นเนาะ ตอนนี้ก็ทางน้องธงก็บ่ได้ไปทางเตาถ่านเนาะพ่อแม่พี่น้องฝนก็เริ่มตกมาแล้วตอนนี้ก็ได้ โอ้อ๋อตกแฮงขนาดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แฮงบ่ บ่เหลือเสือเลยมื้อนี้นะแฮงอีหลีมื้อนี้โอ้ เริ่มแฮงเข้ามาแฮงเข้ามาแล้วพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามทางอ้ายพามีเพิ่นเนาะเพิ่นไปทางใดมาแต่ทางใดเนาะเพิ่นจังได้มาอั่น อยู่แถวสายบุญนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ฝนตกแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางน้องธงก็บ่ได้ไปเตาถ่านดอก โอ้ ตอนนี้ก็ฝนตกจากๆมาอยู่นี่เนาะ อ๋อตก โอ้ทางน้องแลน้องอ่า ลาตีเพิ่นกับอ้ายพามีเพิ่นก็อยู่ในนี่พู้น แนมแบบมา <laughs> โอเคเดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามทางอ้ายพามีเพิ่นเลย โอเคเนาะตอนนี้ก็ มาฮอดทางอ้ายพามีเพิ่นเรียบร้อยเนาะอ้าวแม่นๆอ่าสบายดีเด้อทางอ้ายพามี
เอาถ่ายคลิปบ่ เอาสบายดีพี่น้อง เอฟซี น้องธงเบิดทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย
เป็นจั่งใดมาจั่งใดเนาะคือมันได้มาฮอดพี่เนาะ
มื้อนี้ก็เดินทางมาทั้งที่มื้อนี้บ่าวธงเอ้ยเนาะ
โอ้บ่ได้เห็นหน้าโดนแล้วเพิ่นก็ได้
โดยมื้อนี้สิมาแจ้งข่าวดีเจ้า
มีข่าวดีอีก
โดยแต่ว่าแต่ว่าบ่บ่บ่บอกดอกเนาะเพราะว่าเขาสิบอกอยู่ช่องข้อย
โอ้ โอ
โด้ย
ข่าวดีจังเด้เนาะ
โดยแต่เจ้าก็ได้รับข่าวดีแล้วแหละ
ลุ้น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 
โดยพี่น้องเอ้ย รอลุ้นกันไปเด้อพี่น้องว่าน้องธงเพิ่นสิได้รับข่าวดีหยังเนาะ ทางว่าพะมีก็ได้ยินแว่วๆมาเนาะ แล้วเพิ่นก็ให้มาบอกเบาธงพี่น้องเอ้ย รอลุ้นกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ พูดอย่าบอกว่าเรื่องแบบใด
บ่แม่นอ่าเรื่องแบบว่า
เมื่อไหร่ ข้อยยังให้เจ้าลุ้นตอนนี้นะ
เรื่องหยังน้อบัดนี้เนาะ
แล้วก็ให้ ให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นลุ้นนำเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ทางข้อยก็ ว่าสิมาถ่ายคลิปเจ้าแหละเนาะพอดีเจ้าถ่ายคลิปก่อนเนาะพี่น้องอ่ะเฮารอลุ้นกันเนาะบ่ทงเนาะ
โดยมื้อ โดยมื้อนี้ก็มันบ่มีคลิปเนาะมื้อนี้ฝนตก
อื มบ่ได้ไปทางใดบ่
บ่ได้ไปไสโดย
อืมข้อยก็พอดีว่ามาเยี่ยมยามเบิ่งว่าได้สบายดีอยู่บ่
อ๋อโดยก็สบายดีอยู่
อ๋อเพราะว่าบ่ได้เข้ามานี่เป็นเดือนเลยเนาะ
โดยก็น่าจะประมาณสองเดือนแล้วบ่
โดย เฮ็ดทานคือเก่าบ่
แม่นก็เฮ็ดทานคือเก่ามื้อนี้อ่า
อื มโดยโดย ดีดีดีทางน้องผู้วงเด้เพิ่นไปไสแต่ละมื้อนี่
แต่ละมื้อเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกคือเก่านั่นแหละก็บ่ได้ไปไสดอก
อืม เจ้าเจ้าทางเจ้ามันลงคลิปอยู่บ่คุมื้อนี่
ซุมื้อนี้ก็ลงอ่าเทื่อละคลิปสองคลิปบางทีมัน้
โอ
บ่ค่อยอันนั้นปานใดดอก
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย โฆษณากลับมาคือเก่าแล้วบ่หรือว่าจั่งใด
แม่นก็ปกติคือเก่าบัดนี้ คือว่าแบบว่าผ่านแล้วล่ะ
โดยมื้อนี้ก็มาเยี่ยมเบิ่งบ่โทงเลยเนาะบ่ฮู้ว่าเป็นแนวใดมาเยี่ยมมายามเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดยโดย เรื่องแบบอ่าข่าวดีแต่บ่แม่น YouTube ผ่านติ
ก็มีมีส่วนอยู่เนาะ
อ๋อ
มีส่วนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะรอลุ้นกันไปว่าแนวใดเนาะ
อ๋อโดยโดยโดย
<laughs> ดีใจอยู่บ่
ก็ดีใจอยู่
อืม
ดีใจสุดๆเลยล่ะบ่เคย <laughs> บ่เคยดีใจขนาดนี้นะ
ว่าแต่สิได้ยินเสียงข้อยอยู่บ่
ก็น่าจะบ่ได้ยินหรอกเพราะว่าคะแนนบ่เว้าดังนี่เนาะก็เว้าดังๆหน่อยเด้อจักหน่อย
อืม โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะฝนตก
ฝนตกแฮงขนาด
อืม
อ๋อก็ไปทางใดเนาะซุมื้อนี้ก็ได้เนาะบ่ได้เห็นหน้าดน
ซุมื้อนี้ก็ไปทางเรือนน้องแดง
โอ้ไปทางเฮือนน้องแดงพู้น
เบิ่งคลิปอยู่บ่
ก็เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่
อืมโดยโดยไปทางพุ่นแหละบ่าวทงเอ้ยเนาะเฮ็ด
อ๋อ
เรือนให้เพิ่นต่อเติมเรือนให้เพิ่น
อ๋อโดยโดย
ก็มี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาอยู่เนาะพี่น้องเนาะว่าพามีบ่ได้ชวนน้องธงบ่เพิ่นว่าก็ชวนน้องธงเนาะ
โดยก็ชวนอยู่แต่บ่มีเวลาไปแหละ
แต่ว่าเพิ่นก็คาพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็อยากให้เพิ่นไปถ่ายคลิปนำกันแต่ว่าปะบ่ได้บ่น้องธง
โดยกับ
คาเฮ็ดทานเนาะ
มันไปไกลบ่ได้แหละเพราะว่ารถก็คันเดียวบัดนี้
อืม
บางเทื่ออ่าน้องให้ไปรับเด้บางเทื่อบัดได้มาค่ำมาเพียงนี้
โดยโดย แม่นแม่นแม่นก็เฮ็ดนำเรือนนำซานเราไปเนาะพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่เด้อเนาะพี่น้องเอ้ยอา
เสียงก็อยากรบกวนแหน่เนาะฝน
มันได้ยินอยู่บ่เนาะ
ฝน มันก็บ่ค่อยได้ยินปานใดเนาะ
บ่แม่นยินแต่ปากติงบ่
<laughs> ก็สิแม่นแหละ
เรือนซานก็เรือนหญ้าบ่มื้อนั้นหรือว่าแนวใดน่ะ
ก็เสียอยู่มัน
อ๋อ
แบบว่าช่วงอ่าค่ำๆโดย
คือว่าฤดูฝนเนาะ หญ้าขึ้นเต็มเบิดเลย
หญ้าขึ้นหลายมันจนบ่ทันเลยนะ
โดยโดย อืมอ๋อมันไผมาน่ะน้องธง
เสียไปเสียไป โอ้ทั้งน้องลิ้นน้องแหล่เอ้ยน้องลิ้นน้องละน้อย
มาแต่ไสเด้น่ะเนาะ
พากันมาแต่เฮือนหมดเลยเนาะน้องละน้อยเหมือนกันแขกพ้นใหม่กันนี่
โดย
บ่สงสัยเป็นหวัดเด้
ทั้งหมู่เจ้าเมือบ้านแล้วบ่
โดยก็เมื่อบ้านแล้วเนาะ
โอ้โดยโดยโดยแล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะแล้วบ่ได้เวียกบ่จั่งได้เมือ
โดย โดยเพิ่นเพิ่นบ่ได้เวียกแล้วเพิ่นยังสิกลับมาอีกอยู่
โดย
เพิ่นเมื่อเยี่ยมเบิ่งเมียเบิ่งหยังเพิ่นก่อนเบิ่งลูกเบิ่งอันนั้นเพิ่น
โอ้กินยาค่อยๆได้นี่บ่ทงเอ้ยมานั่งอยู่กระต๊อบน้อยเนาะพี่น้องเนาะทางบ่าวพามีก็มื้อนี้แหละได้มาเนาะ
โดย
มาหาแม่เฒ่าแล้วก็มาแวะหาเจ้าเลยมื้อนี้เนาะ
อ๋อ โดยโดย
ก็สบายดีก็อยู่ดีมีแรงเนาะเบิดทุกคนบ่
อยาก อยากรู้รางวัลนี่แหละตอนนี้นะเนาะรางวัลอิหยังเนาะ
อ๋อ รอลุ้นรอลุ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
ลุ้นลุ้นลุ้นกันไปก่อนอาเพราะว่าพอดีว่าสิเข้าไปแจ้งเพิ่นเพิ่นผัดถ้าแม่นสิบอกเจ้าตรงๆมันก็บ่เซอร์ไพรส์อะนะบ่ทง
อ๋อโดยโดย
โดยเป็นจั่งใดก็ข่าวดีอยู่แล้วเนาะอา
โดย ดีใจแล้วมีข่าวดีมาให้นี่
โดย ดีใจเนาะ
โดย
ยังบ่ฮู้ว่ารางวัลหยังก็ดีใจก่อนแม่นบ่โอ
โดย ดี้ใจไว้ก่อน
โดยข้อยก็ฮู้ข่าวว่ามีรางวัลแบบนี้แล้วข้อยจั่งมาเนาะ
อ๋อ โดยโดย
<laughs>
โดย
โดย
ปกติก็ไปทางอื่นเนาะ เพราะว่ามีเวียกทางอื่นก็หลายบ่
มันมันก็บ่ค่อยมาบ่โทรมาบางเทื่อมา
อ๋อ
หกโมงเจ็ดโมงแลงข้อยก็บ่ได้มานะก็อยู่เรือนก็บ่ได้เข้ามาพี่น้องเอ้ยบางเทื่อบ่าวพามีไปทางพุ่นก็ตื่นแต่เช้าบ่โทงเอ้ย
อ๋อโดยโดย อ๋อ โดยโดย
คือก็คือเจ้าเห็นเนาะว่ามันใกล้ไกลส่ำใดคือเราเคยไปหั้นแหละ
โดย โดย โดย
ค่ำแล้วก็ข้อยก็มามาก็บางเทื่อก็บ่ได้มาเนาะเพราะว่ามันค่ำมันมืดก็เลยบ่ได้มาหากันพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
มื้อนี้ก็มีโอกาสก็ว่าสิมาถ่ายเพิ่นหั้นแหละพอดีเพิ่นจับกล้องมาถ่ายก่อนพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ก็แบบว่าฝนตกเนาะก็บ่ฮู้ว่าไปถ่ายทางใดก็เลยเห็นทางอ้ายพามีเพิ่นมาก็เลยอยากมาถ่ายคลิปสอบถามว่าเป็นจั่งใดอยู่จั่งใดสบายดีอยู่บ่
อืม โดย อืมสบายดีอยู่น้องทองเอ๋ยเนาะอา
อ๋อ โดย โดย
<laughs> โดย
เดี๋ยวนี้ก็ไปทางพุ่นเรื่อยๆแหล้วเนาะ
ก็ไปทางพุ่นแล้วก็มาพี่แน่บ่โทเอ๋ยมาเฮ็ดทานคือเก่าแล้วก็ไปถ่ายทางพุ่นแน่
อ๋อ โดยโดย โดยกลับไปกลับมาเนาะ
ญาติไปญาติมา ถ้าแม่นว่าเป็นสองคนก็คือสิแบ่งอยู่พี่น้องเอ๋ยแบ่งเฮ็ดทานแหน่แล้วก็แบ่งไปถ่ายคลิปนำเนาะทางใดก็อยากเฮ็ด
อ๋อ โดยโดย
อาชีพเก่าอาชีพเดิมเนาะน้องธงเนาะ
โดยก็ถิ้มบ่ได้แหล้วอาชีพเก่าอาชีพอาชีพเดิมนี่เนาะ
ขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ยเออ เจ้ากวาดได้จักสอบถ่านวันซืนนี่
วานซืนนี่ได้ประมาณอ่าสิบปลายสอบแล้วก็ขายไป้ห้าสอบก็ยังบ่ได้ไปขวัดอีกเพราะว่า
โอ โดยโดย
ฝนก็แบบ
โดย
อยากตกนะก็เลยบ่ได้ไปขวัดซ้ำ
โดย อ่า ทางพ่อตู้เด้อค่ะเพิ่นยังอยู่บ่บ่ได้เมือบ้านบ่
ทางทางประตูเพิ่นเมื่ออันดำนาแต่โดนแล้ว
โอ้
ก็น่าจะเพิ่นยังดำบ่แล้วเพิ่นจึงบ่ทันเอามา
โดย โดย อ่าข้อยก็บ่ได้เข้าไปทางพุ่นเนาะทางป้านางทางป้า
โดย
ป้าบนพุ่นเนาะ
โดย
อาๆๆโดย
ทางประบนทางปานางเพิ่นก็สบายดีคือเก่า
สบายดีอยู่เนาะ
โดย
หมู่บ้านไสบุญเราคือเงียบเหงาแท้เนาะช่วงนี้
เงียบเหงาช่วงนี้บ่มี
อืมๆเพิ่นเอ้ยสาวเพิ่นไปไสซะ
บ่มีไผอยู่ น่าจะอยู่เรือนนะเพิ่นเด้อมื้อนี้เด้อ
อื ม
น่าจะอยู่เรือนมื้อนี้
ฝนตกเนาะพี่น้องเอ้ย
ฝนตกแรงมื้อนี้ก็ได้
อืมโอ้แหละทางน้องราตรีเพิ่นก็อยู่ทางเทิงพู้น
ทางเฮ็ดปวกเฮ็ดหยังอ่าได้ไปหาอยู่บ่
เฮ็ดปวกบ่บ่ได้ไปบ่ทงเอ้ยมันมันบ่มีเวลาไปหั้นนะโดยเพราะว่า
แม่น อ๋อ
ไปถ่ายคลิปก็เบิดมื้อเช้าค่ำบางเทื่อก็บ่ได้กินข้าวซ้ำเนาะมาก็ห้าหกโมงแลงแหละ
อ๋อ โดย
มาค่ำทุกมื้อมื้อนี้ก็ทางช่างเพิ่นหยุดเฮ็ดเรือน
โดย โอ้
ต่อเติมเรือนให้เพิ่น
สร้างสร้างทางใดล่ะบ่แม่นสร้างอันเก่าบ่
อ่าสร้างทางบ้านอันบ่อเทพพู้นแหละ
โอ้
โดยเพิ่นหยุดเฮ็ดเรือนก็เลยว่า ได้มีโอกาสนี้ลงมาเยี่ยมเบิ่งเนาะก็ไปเยี่ยมแต่เรือนน้องอุทัยนำ
โดยโดย อันโตเฮ็ดเรือนนี่เรือนดินหรือเรือนไม้เฮ็ดให้ทางน้องแดงเพิ่น
อ่าต่อเติมต่อเติมออก
โอ
เป็นเรือนไม้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่างบเพิ่นให้มานะน้องธง
้ โดยโดย
ให้มาแบบต่อเติมพี่น้องเอ้ยก็เลยว่า ต่อเติมให้เพิ่นเนาะบ่ได้อยู่ได้เซาเจ้าก็เบิ่งอยู่บ่
โดย ก็เบิ่งอยู่บางคลิปก็ได้
อื มโดยโดย
บางทีก็แบบมันเดิกหลายก็เลยบ่ได้เบิ่งหั้นนะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ฟ้าเริ่มดังมาแล้ว
โอ้ผ้าเริ่มดังมาแล้วได้ผ้าแตกแล้วน้องธงเอ้ย
ตอนนี้ก็เริ่มสิจบคลิปไปแล้วเนาะเพราะว่าผ้าดังแห้งแล้วตอนนี้ก็ได้
อาๆๆโดยโดยกูแหละน้องลาตีขึ้นไปหาเพิ่นดูกับน้องอันปูวงเพิ่นเฮ็ดหยังอะนะ
อ๋อตัว โดยโดยโดย
อือสบายดีพี่น้องโดย
อ่าสบายดีเนาะ เอาโอเคเนาะเดี๋ยวเข้าไปหาทางน้องลาตี้แล้วก็น้องแหล่เพิ่นอยู่ในเทิงนี่โอ้เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังเด้โอ้พากันนั่งกินขนมโอ้ว้าโตอ่าสบายดีสบายดีน้องลาตี้เฮ็ดหยังอยู่นั่งกินขนมกับเด็กน้อยบ่
นมเยอะ โดย
อ๋อมื้อนี้ได้จักคลิปเด้น้องลาตี
อืมทางการลงคลิปหนึงยังคลิปหนึง
โอ้หากลงคลิปหนึ่งยังคลิปหนึ่งบ่ยังสิถ่ายอยู่บ่นี่
อ่าบ่ฮู้ว่าสิถ่ายให้เพราะว่าฝนตก
โอ้ฝนตกเลยบ่ได้ถ่าย
อ๋อ
โอ้ทางน้องแหล่เพิ่นก็มาแต่เวียกเรียบร้อยแล้วทางน้องลินเพิ่นมาแต่ไสนี่เปียก
อืม
เปียกมาเลยนี่นะกับน้องละน้อยอย่าพาน้องแข่งฝนหลายเด้อ
ถึกลิ้นแล้วไปเปลี่ยนเครื่อง
พาน้องแข่งฝนหลายนะเป็นไข้เป็นหนาวเลยผู้ทั้งทิ้งโทยพร้อมโอ้ทิ้งโทยก็มาน้องมื้อนี้โอ้บ่เห็นน้องทิ้งโทยเพิ่นโอ้ทางน้องละน้อยเพิ่นก็ได้หัวเพียงหัวเลยเนาะเอื้อยกับน้องหัวเพียงหัวเลยโอ้ฟ้าก็ดังพ่อแม่พี่น้องโอ้จากก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเพราะว่าฟ้าก็ดังแน่ทางน้องลาตีเพิ่นก็อ่ากินข้าวกับหยังเนาะข้าวเที่ยงมื้อนี้ข้าวแลงยังบ่เคยกินดอกเบิ่งนี่
กับแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้โอ้คือเป็นแต่แซ่บแท้เนาะอยากนำเด้
แซ่บ แซ่บอยู่
บ่เอามาแบ่งให้แหน่บ่จักถ้วย
อืมเราบ่ไปกินน้ำเนาะ
เอ้าบ่บอก
มื้อหน้าแกงแล้วไปกินนำกันเด้อ
โทรบอกเทื่อหน้าก็จะให้กินนำเนาะ
โดยไปกินนำกันถ่ายคลิปเลยเนาะให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
อ๋อโดยโดยเป็นอะไรพื้นนะตัดแล้วบ่
เนาะ ยังเพราะว่าอั่นอ้ายเพิ่นเจ้ายังบ่ว่างหั้นนะตอนนั้นก็เห็นขวดถ่านก็เลยบ่ได้ให้ไปตัดให้
อ้าวบ่โทรหาเนาะโทรหา
มื้อ มื้อหน้าพู้นแหละ
บัดโทรหาเพิ่นว่าบ่มีเวลาก็เลยบ่ได้ไปแล้ว
แม่นบ่ว่างก็เลยแบบยังบ่ทันให้ตัด
อ๋อโดยโดยโดย
มันว่างก่อน กินข้าว
โอ้ทางน้องๆมันก็แตกกันไปเบิดเลยไปหาแข่งผลระวังเด้อแข่งผลนะเป็นไข้เป็นหนาวเด้ออย่าแข่งหลายเด้อโอ้ทางน้องลาตีเพิ่นก็ยิ้มเป้ยเป้ยอยู่เป็นหยังเด้น้องลาตีนี่
อย่างนี้
อยากยิ้มอารมณ์ดีอีก
ตอนเช้าเลยเนาะตอนนี้
ฝนเช้าเลยอ๋อแดดก็อยากออก
อืม
แดดก็อยากออกคือเก่าประมาณจักโมงแล้วเนาะตอนนี้น้องลาตี
อืมหกโมงละ
หกโมงเลย
หกโมงเลยค่ะคือว่ายังแจ้ง
อ๋อค่ำไวแต่ก่อนนี่ห้าโมงนี่ค่ำแล้วเนาะ
โดย
ตอนนี้ก็ฝนตกแห้งพ่อแม่พี่น้องก็เลยบ่ได้ไปไสมื้อนี้ก็ทางน้องลาตีเพิ่นก็งามขึ้นงามขึ้นเนาะเพิ่นใส่ซังเนาะ
ใส่แป้ง
ใส่แป้งใส่แป้งซื่อๆก็งามบ่เดี๋ยวนี้ก็ก็แป้งได้สี่ห้าปุกแล้วทาอยู่คุมื้อ ไปทางไหนเนาะไปหาถ่ายคลิปน้องละตี
หาเลาะแถวเรือนนี่แหละ
เหรอแถวเฮือน
บ่มีหม้องไป
อ๋อ ไปหาเห็ดปวกอยู่ปะ
<laughs> ยังบ่ได้ยังบ่ออกมันจะได้แต่หน่อไม้อิหยัง
ได้แต่หน่อไม้
แม่น
อ๋อ เอาโอเคบาดนี้จบจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้ามาพบมาพ้อกันใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาสบายดีทั้งน้องลาตีน้องแหล่เนาะ
โดยสบายดี
เอาสบายดีสบายดี โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ทางน้องธงก็สิจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ตอนนี้ทางเฮือนทางซานก็ คือเก่าเหมือนเดิมเนาะ อ๋อพ่อแม่พี่น้องพาดังแหงรีใจหายกี่นี่โอเคเนาะตอนนี้ก็สิจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะก็ขอบคุญขอบคุณทางแม่พี่เบิร์ดสุขุสุขคนเนาะที่เบิ่งคลิปของน้องธง ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะตอนนี้ก็ทางน้องธงก็สิจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี